สวัสดีครับคุณหนู มาฝึกอ่านคำที่ผสมกับสระไอไม้มลาย ไปพร้อมๆกันครับ พร้อมครับ ตาไทยไถนา ตาไทยไถนา ตาไทยอยู่ไหม ไหนบ้านตาไทย ตาไทยอยู่ไหน จะไปหาเขา ตาไทยไขว่คว้า ไปนาแต่เช้า ตาไทยไล่เอา ไอ้เจ้าควายทุย ตาไทยไถนา ปากว่าหุยหุย ตาไทยไล่ทุย ไถลุยในนา ตาไทยใช้ไม้ ลำไยยาวา ตีไปไม่ช้า ไถนาได้ดี ในทางน้ำไหล ขังไทรไว้ที่ ไม้ไผ่ที่มี กั้นน้ำไหลแรง กอไผ่เรียงราย ต้นไม้ ชัยแซง เป็ดไก่ยื้อแย่ง วางไข่ให้กิน ตาไทยเลี้ยงไก่ ไว้ไข่จนชิน ทอดไข่หอมกลิ่น ไฟไหม้อะไร ตาไทยได้ปลา นำมาขังไว้ ขังปลาใส่ไห เอาไว้กินนาน คำมีสระไอ จำไว้ลูกหลาน คำไทยโบราณ ใช้ให้ถูกเอ่ย หนังสืออ่านเสริมทักษะอ่านคล่องอ่านเร็ว โดยสำลีรักสุธี ครูวิทยาฐานะ เชี่ยวชาญภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งภาคเรียนที่สอง